เอาละครับผมตอนหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ5 ทุ่มนะ ปิดเทอมแล้วนะ เหลือแต่แค่ศูนย์แค่รอ แค่นั้นนะ ตอนนี้เกรงใจคนอื่นนะผมคนอื่นเขากำลังหลับ ทำไมชอบมาตีผมจังเลยอ่ะ วันนี้ผมทำอะไรดี สิ่งประจำวันทำเสร็จแล้ว เหลือแต่ประลองอะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะผมเพราะว่าเน็ต ไปแล้ว เน็ตไปไม่มีอะไรทำเลยนะ ตอนนี้ intro ก็ยังไม่มีนะ เราต้องหา intro มาใส่ใคร มีวิธีการทำ intro ในโทรศัพท์ก็บอกด้วยนะ เพราะ Sony Vegas นี่โหลดไม่ได้ โอ้จะตายแล้ว โอ้ เกือบออกแล้ว เอาละ ตอนนี้ก็อยู่บนห้องแหละ เราจะมาประลอง ลืมไป ว่าจะตีมันสักหน่อย ไม่ตีเนี่ยหมดเวลาแล้ว ตอนนี้ผมอยากให้มีคนมาเล่นกับผมมากเลยนะเนี่ย อุ้ย คลิปนี้ก็ไม่อยากทำให้คลิปยาวนะ ขอเป็นคลิปสัก10 นาทีก็พอนะ เพราะทุกคลิปนี้ไม่เคยตัดเลยอะ ทำไมดี ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาคิดก่อนนะ ตีเข้าไป โอ้สัตว์ คิด ก่อน วันนี้เราจะมาฝึกนะผม ฝึกยังไงให้เก่งนะผม ใน Kungfu house นะผม ทำยังไงตัวเก่ง ง่ายๆครับผม ก็แค่ ไปดูองค์อื่นนะ <laughs> ไม่ใช่ ต้องไปบำเพ็ญนะผม ก็ ใส่อาวุธเทพๆนะ ขั้นกะ แล้วก็ตัวหน้าต้องแทงนะ ต้องเลือดเยอะ เลือดไม่เยอะนี่ก็จะเหมือนอีหนองเทียนผมนี่แหละ ไปละ แล้วก็ป้องกันเยอะๆหน่อยนะ ป้องกันการถูกลุกลานนะ เนี่ย เกี่ยวกับสหายด้วยนะ เราต้องอัพกำลังแล้วก็ HP เยอะๆนะ สหาย โอ้มีไม่ต้องละ จะบอกว่าผมจะไม่เอาอูมิง อูมิงไม่มี เราต้องเอาตัวที่มีแหละ ต้องจับนะ ทำไมบางทีไม่มีต้องไปของมีแต่ไม่เอา อุ้ยเล่นของสูงไม่เอา เสี่ยวเหยาโห โอ้ย เนี่ยฟงนี่แหละถูกชะตาอะไรกับเนี่ยฟง อ้าว โอ้ ขาดตัวนี้ไปนี่ ไม่รู้ทีมผมจะเอาตัวรอดยังไง ตัวไหนดี ตัวไหนดี จะจับอีนิ่งไหมนี่ ไม่มี อ๋อ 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 โอ้ย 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 หาไม่เจอสักที โอ้ย ตัวนี้ไม่มี เอียเสียวน่าจะ เดี๋ยว ดูก่อน เอียเสียวเนี่ย มีฮะ -2ให้ใครดี นี่จัดไปแล้ว -3ครับ เนี่ยผมต้องมาเข้าบำเพ็ญนะผม แล้วก็ไปฝึก เนี่ยผม มีเท่าไหร่ก็ฝึกให้หมดเลย แต่อย่าลืมนะครับผมต้องฝึกตัวอื่นด้วยนะ เพื่อความเก่งนะ อย่างกำลังภายในต้องให้เสี่ยวเหยาหูครับผม ไม่งั้นกำลังภายในก็ให้อีหนงเฟยเนี่ย กำลังนี้ต้องให้แทงนะผม แล้วก็ กายเนี่ย ต้องให้ตัวแทงนะ เนี่ยผมฝึกไปต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ผมจะ ฝึกวันละเล็กวันละน้อย แล้วก็มาอัพชีพจรนะครับ ยังไงดี อัพเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เลือดอยู่ไหน ชีพจรแนะนำว่าให้ทุกคนมีเลือดเนี่ย เลือดเนื้อเชื้อไข จิตขนาดใหญ่ 600 จัดแล้ว มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับผม แต่ต้องเก็บตังค์ไว้ด้วย ตอนนี้จะอัพให้ ใครดี ตัวไหนเวลน้อยที่สุด เจนพวกเทียนไม่ต้องนะครับผม ยังไงต้องเอาออกอยู่แล้วนะ ถ้าเจอตัวเทพ ใช้ท่าล่างโคตรเยอะเลย บอกว่ากิตลอ เจอท่าล่างพอดี นี่ผมต้องฝึกเยอะๆ ร้อยครับ แล้วก็ถ้าอยากให้เก่งเนี่ยต้องอัพนี่ครับผม พรสวรรค์นะ รู้สึกว่าไม่มีพัดลมแล้วจะขาดใจตาย เปลี่ยนวิชาเปลี่ยนวิชา หาอะไรทำ แล้วก็วาสนาครับผม แล้วก็พลังภายใน แล้วก็ปิดครับผม โอ้ยหมดเลยกัน กด รัวๆเลยนะ อันนี้มีน้อยไม่ต้องใช้หรอกครับ แล้ว กดไปยังเลย นิ้วเลยใส่ให้หมดครับ นี่คือวิธีการเพิ่มที่บ้าคลั่งนะ เพิ่มจนปวดนิ้วนะ อันนี้ต้องหลับไปด้วยนะ เมื่อไหร่จะเพิ่มเสร็จวะ กดค้างสองเลยก็ได้นะ ถ้าอยากให้มันต้องกดอย่างนี้ ก็จะเต็มแหละ อีกขั้นสุดท้ายเราจะขึ้นไฟ สู่ความหวานไข่พ้นแหละ เรียบร้อย เพิ่มค่อยๆเพิ่ม เรียบร้อย ตักหม้อเรามีแต่เราไม่เอา แล้วก็ฉายาด้วย ได้หมด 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 แล้วก็เปิดฉายาตรงนี้นะผม นี่วรยุทธ์พรสวรรค์เนี่ย เปิดให้หมดเลย อุ้ยเหลือไป เอาเป็น15มาเดิมก็พอละ อัพยังไงให้เก่งดีกว่า เนี่ย จะเอาฉายาหายไปไหนหมดวะ ฟัก เอานี่ไง นี่ผม ก็ข้อมูลพักเนี่ย แสดงคัมภีร์ เรียบร้อยครับ ต้องทำยังไงวะ อ๋อ ทำไม ตีนี่หมดเลยครับผม เรามาดูนะผมหลังจากที่เราอัพเล็กๆน้อยๆนะ จัดไปเลย เสียหูนะครับ มันเดิมเนี่ย แสดงว่าต้องอัพเยอะๆ นี่ ตัวโหดออกมาแล้ว ซุป เย่ เอาละ เราจะตีให้หมดแล้วเราจะจบคลิปแน่ เนาะตอนนี้ต้องลองกันV6อันนี้ไม่เคยเห็นเนี่ย วิเพลิงล่อนลม จัดไปเลย กระบี่ตะวันออก กระบี่ หางูหานอน จัดเข้าไปอีกแหละ เมื่อไหร่จะผ่านเปิดฟังก์ชันให้ผ่านได้อ่ะผ่านได้ละ เย็ด เลือก ผมเหนือลักกี้แหละ อาตูนเทพศูนย์ ลองอันเนี่ย จะเท่าไหร่เชียว จัดเข้าไปแล้วโอ้โหเรา เกือบตาย ท่านี่เนี่ย นี่ฮะ ทำไมถึงเหนียวจังเลยวะ สงสัยไม่อาบน้ำ เปิดจังฟังก์ชันผ่านสักทียังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว โอ้ย บอกแหละชนะ โอ้อันนี้ ไม่น่าเล่นด้วย ต้องเพิ่มเยอะๆใช่ไหมเนี่ย ผมต้อง ให้ทีมผมมูลค่าทีม เยอะใช่ไหม 30,000 ขึ้นไป โอ้ยาจือ เก่ง เก่ง ตายแล้ว เออ ตายแล้ว เด็ดแล้ว หมดปัญญาแล้ว ใส่มึงจอยซอกับอีหนมเฟยนี่เป็นความหวังเดียวแหละ จัดเข้ามาเนี่ย นี่ไง อ้าว หมดละ วันนี้ก็เลยไป 1 นาทีนะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมเนี่ยผมก็ใครรู้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ